สวัสดีครับบังวานอย่างตรงเป็นตุงใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวในกระบังทางเข้านะช่อง TikTok ครับผมไม่นานนี้จะมีกิจกรรมแจกเสื้อนะครับรีบๆเข้าไปในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะมีกฎกติกาบอกไว้ในนั้นนะครับฟุตบอลตุรกีนะครับเราไปที่นะครับเฟเนร์บาห์เช่นะครับไปเยือน อุมรานิเยสปอร์นะครับ รองจ่าฝูงอย่างเฟเนร์บาห์เช่นั้นออกไปเยือน ทีมบ๊วยนะครับอย่างเจ้าบ้านนะครับอุมรานิเยสปอร์นะครับ คู่นี้นะครับเรทเปิดราคามาที่แค่เฟเนร์บาห์เช่นั้นชนะ1ลูกนั้นก็ ไม่เสียหายแล้วนะครับแต่ว่านะครับถ้าชนะ2ลูกนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยทีเดียวนะครับด้วยกับฟอร์มการเล่นนะครับของเฟเนร์บาห์เช่นะครับแล้วก็นะครับมาความสม่ำเสมอในการเล่นนะครับแล้วก็นะครับต้องทำแต้มไล่จี้ จากฝูงกาลาตาสลายต่อไปนะครับแล้วก็บางมองว่าถึงแม้จะไปเยือนนะครับ หนึ่งช่วงตัวที่เป็นต่อบางคิดว่าเฟเนร์บาห์เช่นั้นสามารถทำได้นะครับ head to head ในการเจอกันมาก็เฟเนร์บาห์เช่นั้นนะครับไปเยือนเมื่อตอนต้นฤดูกาลครับเฟเนร์บาห์เช่ทำได้แค่เสมอกับอุมรานิเยสปอร์ไป3-3แต่ว่านะครับตอนนี้นะครับฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านนั้นโอ้โหเรียกได้ว่านะครับไม่เอาอะไรแล้วนะครับ5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับแพ้2ชนะ2แล้วก็เสมอ1ส่วนทีมเยือนนั้นชนะ4แพ้1นะครับ ยังไงคืนนี้นะครับเรทอาจจะเปิดมาคนมองว่าเฮ้ยทำไมเปิดน้อยจังรองจากฝูงเจอบวยนะครับไม่เป็นไรนะครับไปดูที่ฟอร์มการเล่นไปดูที่อันดับตารางนะครับแล้วก็ไปดูความน่าจะเป็นความ passion ในการเอาชนะ นะครับบางมองว่าเฟเนร์บาห์เช่น่าจะชนะทีมบ๊วย ของตารางในตุรกีซุปเปอร์ลีกไปได้นะครับชี้ไปที่เฟเนร์บาห์เช่ครับผมสวัสดีครับ